สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ การสู้รบกันในยูเครนยังคงดำเนินต่อไปครับ พื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักยังคงอยู่ในภูมิภาคโดเนต ลูฮาน ซัปโปริเซีย และเคอร์ซอน รวมทั้งคาคิฟด้วย จากการที่กองทัพยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีคลังอาวุธของกองทัพรัสเซีย คลังอาวุธที่อยู่บริเวณหมู่บ้านซามันยี เมืองติโกเรส จังหวัดคราสโนดา ประเทศรัสเซียในช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั้น การโจมตีดังกล่าวได้สร้างความเสียหายให้กับคลังอาวุธของกองทัพรัสเซียเป็นอย่างมาก คลังอาวุธที่ เจ็ดหนึ่งเก้า แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าภาพถ่ายดาวเทียมเม็กซาได้บันทึกภาพพื้นที่ภายในคลังเก็บอาวุธที่ เจ็ดหนึ่งเก้า ของกองทัพรัสเซีย จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าภายในคลังเก็บอาวุธของกองทัพรัสเซียนั้นได้รับความเสียหายอย่างมาก จากการที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่ครับ นี่คือภาพถ่ายจากดาวเทียมเม็กซาก่อนและหลังการถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนเข้าทำการโจมตี ในแต่ละมุมภายในคลังเก็บอาวุธแห่งนี้จะสังเกตเห็นได้ว่ามีความเสียหายเป็นวงกว้างครับ อาจจะเรียกได้ว่าพื้นที่ภายในคลังทั้งหมดได้รับความเสียหายเป็นอย่างหนัก อาคารที่ใช้เก็บลูกระเบิดและกระสุนปืนชนิดต่างๆนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักครับ ไม่มีการรายงานชัดเจนว่ายูเครนใช้โดรนกี่ลำเข้าทำการโจมตีคลังอาวุธแห่งนี้ แต่จากภาพถ่ายดาวเทียมก็อาจจะทำให้คาดเดาได้ว่าคงมีหลายลำครับ หลังจากมันเกิดการระเบิดจากจุดหนึ่ง แรงระเบิดก็ส่งผลให้คลังอาวุธที่อยู่ใกล้เคียงกันอาจจะเกิดการระเบิดด้วยเนื่องจากอาวุธที่เก็บไว้ภายในคลังดังกล่าว หลังจากที่มันเกิดการระเบิดมันก็กระเด็นกระดอนไปอาจจะถูกโกดังอื่นๆ อาจจะถูกคลังอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกันครับ ดังนั้นนอกจากนี้ก็ยังทำให้เกิดไฟลุกไหม้ ไฟลุกไหม้ก็ลุกลามไปครับ ไหม้จากจุดนี้ไปยังจุดนี้และลุกลามออกไปพื้นที่ข้างนอกด้วย เวลานี้การระเบิดก็สิ้นสุดลงแล้วครับ คาดว่าเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของรัสเซียคงจะเดินทางเข้าไปประจำการ เพื่อที่จะเข้าทำการเคลียร์พื้นที่ครับ นี่คือสภาพภายในคลังอาวุธดังกล่าวครับ มันถูกทำลายเสียหายเป็นอย่างมาก จะสังเกตเห็นได้ว่าในระหว่างที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่คลังอาวุธดังกล่าวนั้น จะมีขบวนรถไฟที่ไปจอดอยู่ภายในคลังอาวุธดังกล่าวด้วยครับ และแน่นอนครับ มันก็เกิดไฟลุกไหม้ด้วย นี่เป็นภาพก่อนที่คลังอาวุธดังกล่าวจะถูกโจมตีครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีโกดังและอาคารมากมายภายในคลังอาวุธดังกล่าว และมีบังเกอร์ที่เป็นเนินดินสูง ภายในพื้นที่คลังอาวุธดังกล่าวก็จะมีรางรถไฟครับ รถไฟสามารถวิ่งเข้าไปถึงภายในพื้นที่คลังอาวุธแห่งนี้ได้ ก็คงจะมีการจัดระบบขนส่งที่ดี เพื่อการขนส่งอาวุธเข้าไปประจำการภายในคลังแห่งนี้เข้าไปเก็บไว้ภายในคลังแห่งนี้ และมีการขนส่งออกไป การใช้รถไฟก็สะดวกครับ และหลังจากที่ยูเครนใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีสภาพคลังอาวุธแห่งนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ ในช่วงที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่คลังอาวุธแห่งนี้นั้น มีขบวนรถไฟ จอดอยู่ภายในคลังอาวุธดังกล่าว และมันก็ได้รับความเสียหายจากการที่เกิดไฟลุกไหม้ครับ โบกี้รถไฟอาจจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากนัก แต่ว่าอาคารต่างๆภายในคลังอาวุธแห่งนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักครับ อาคารที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ก็หายวับไปกับตา ไม่มีการรายงานจำนวนอาวุธของกองทัพรัสเซียที่เสียหายในครั้งนี้ หรือว่าถูกทำลายไปว่ามีจำนวนเท่าใด แต่แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าที่คลังอาวุธแห่งนี้มีอาวุธจากเกาหลีเหนือ ที่กองทัพรัสเซียได้นำมาจากเกาหลีเหนือ เอาไปเก็บไว้ภายในคลังอาวุธแห่งนี้ครับ จากภาพถ่ายที่แหล่งข่าวทางทหารได้นำเสนอ ดูแล้วน่าจะเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่ครับ พื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักในยูเครนยังคงอยู่ในพื้นที่ภูมิภาคโดเนตครับ ในโดเนตนี่ถือว่าการสู้รบกันหนักหน่วงมากครับ มีความตึงและมีความยาก กองทัพยูเครนได้รายงานว่าสมรภูมิการสู้รบในโปครอฟสกี้ภูมิภาคโดเนตประเทศยูเครนนั้น มีการสู้รบกันอย่างหนักต่อเนื่อง กองทัพรัสเซียได้โจมตีหมู่บ้านที่อยู่รอบๆโปครอฟสกี้อย่างหนัก ด้วยการใช้อาวุธหนักครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าทหารยูเครนยังยืนต้านทานกองทัพรัสเซียได้อยู่แต่ว่าต้านทานอย่างหนักครับ นั่นหมายความว่ามีความยุ่งยากลำบากเนื่องจากกองทัพรัสเซียยิงโจมตีเข้าใส่ฐานของทหารยูเครนด้วยอาวุธหนัก สิ่งที่ยูเครนกำลังดำเนินการอย่างเร่งด่วนในเวลานี้นั่นก็คือการสนับสนุนทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารไปให้ทหารที่อยู่แนวหน้า ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนในระหว่างนี้ยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกาครับ ยังคงเดินหน้าในการที่จะเสนอแผนแห่งชัยชนะของยูเครน ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบในแนวหน้านั้น คือการสนับสนุนทางด้านอาวุธที่จะส่งไปให้ทหารยูเครนที่อยู่ในแนวหน้าได้ใช้อย่างเพียงพอและมีประสิทธิภาพ เวลานี้สมรภูมิการสู้รบโปครอฟสกี้นั้นเรียกได้ว่าหนักครับ ทหารรัสเซียยังคงมีความสามารถในการรุกไปข้างหน้าบ้างเล็กน้อยในบางหมู่บ้าน นี่คือรถถัง ที เก้าสิบ ของกองทัพรัสเซียครับ ถูกทหารยูเครนเขาทำการโจมตีกลายเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ ในสมรภูมิการสู้รบหมู่บ้านใกล้ๆกับโปครอฟสกี้ภูมิภาคโดเนตพื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักในเวลานี้ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพรัสเซียได้ส่งรถถังรุ่นบุกทะลวง ที เก้าสิบ เข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว เมื่อมีการส่งรถถังชั้นดีเข้าไปในพื้นที่การสู้รบ นั่นหมายความว่ากองทัพรัสเซียก็คงจะมีความประสงค์อย่างแน่วแน่ในการที่จะบุกยึดโปครอฟสกี้ต่อไป เวลานี้ยูเครนก็ต้องการการสนับสนุน ด้านอาวุธให้กับทหารที่อยู่แนวหน้าในสมรภูมิการสู้รบโปครอฟสกี้เช่นกันครับ กองทัพรัสเซียมีความพยายามที่จะบุกยึดโปครอฟสกี้ครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่ากองพลน้อยที่ สามสิบสาม ของกองทัพยูเครนได้เข้าทำการสกัดกั้นขบวนยานเกราะของกองทัพรัสเซียจำนวน ยี่สิบเจ็ด คันที่พยายามจะบุกเข้าไปบริเวณหมู่บ้านโพเบดาเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่รอบๆโปครอฟสกี้ครับ ทหารรัสเซียพร้อมยานเกราะ ยี่สิบเจ็ด คัน มุ่งหน้าไปโจมตีฐานของทหารยูเครน แต่ก็ถูกทหารยูเครนกองพลน้อยที่ สามสิบสาม เข้าทำการสกัดกั้นเป็นเหตุให้ยานเกราะของกองทัพรัสเซียถูกทำลายไป สิบหก คัน และกองทัพรัสเซียได้สูญเสียทหารไป หกสิบ คน ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียโจมตียูเครนด้วยโดรนคามิกาเซ่ซาเฮดหนึ่งสามหนึ่งซาเฮดหนึ่งสามหกจำนวน แปดสิบเอ็ด ลำครับ แปดสิบเอ็ด ลำ เยอะมากครับ หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้ หกสิบหก ลำ หมายถึงสามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้ครับ และมีรายงานว่าโดรนซาเฮดอีก สิบสาม ลำ บินหลงทิศหลงทางเนื่องด้วย ระบบอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของยูเครนที่ใช้ในการยิงสกัดกั้นครับ เป็นระบบที่อาจจะรบกวนการทำงานของโดรน หรือทำให้ระบบนำทางรวน นอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังใช้มิสไซล์รุ่น เค เอช ห้าสิบเก้า จำนวน สอง ลูก รวมทั้งมิสไซล์ชนิด อิสคานเดอร์ เอ็ม หนึ่ง ลูก และมิสไซล์ไม่ทราบชนิดอีกหนึ่งลูก มิสไซล์ทั้งสี่ลำนั้นไม่สามารถสกัดกั้นไว้ได้ การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จนถึงวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าทหารรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า หกแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่มเมื่อวานนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย นาย วันก่อนก็สูญเสียกำลังพลไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย นายเลยทีเดียวครับ การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ